เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับวันนี้จะมารีวิวแผนที่ใหม่นะผมก็คือแผนที่ลูกเต๋าก่อสร้างนะครับผมเราจะรีวิวตามตรงเลยนะครับผมก็ผมน่าจะเล่นแค่คลิป2คลิปนะครับผมเพราะว่า มัน ยังไงอะคือคลิปสั้นแต่อย่างน้อยมันก็ได้เห็นภาพเลยนะครับผมว่าแผนที่มันโอเคไหมนะครับผมก็ระหว่างนี้เราจะคุยไปด้วยนะครับผมก็คือผมอะไปลองมาเล่นละไอ้ลูกเต๋าก่อสร้างคือส่วนตัวนะผมอะไม่ค่อยชอบยอมรับว่าไม่ค่อยชอบอย่างมากเลยแผนที่นี้มันปวดหัว คือมันเอาปวดหัวได้นะครับผมเนี่ยตาแรกเราเจอยอมลาแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับผมโดยคุณจะสังเกตตรงที่ว่าพื้นที่ว่างนะครับผมอาคารของฉันจะสร้างแลนด์มาร์คฟรีถ้าเกิดตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามจะซื้อต่อทาสีฟรีแต่ถ้าเกิดตกแลนด์มาร์คของฉันหรือพื้นที่อื่นจะเพิ่มค่าพันธะนะครับ ก็เพราะอย่างเงี้ยแหละมันเลยแบบปวดหัวและสังเกตได้ว่าเวลาทอยจะมีเต๋าลูกที่3มาก็คือลูกสีฟ้าก็คือได้แล้วครับผมคือความสามารถพิเศษของแผนที่ใหม่ ก็คือจะสามารถเสกลูกเต๋าแล้วมันจะสุ่มจำนวนที่เราทอยได้นะครับผมคือผมลองคิดว่าเอ้ยมันต้องทอยตามเลขนี้ตามเลขนี้ไม่ใช่ มันแบบมัน fix น่าเกลียดจัดอะยอมรับว่ามัน fix แบบ fix น่าเกลียดมากนะครับผม มันก็เลยแบบงงอะคืองงมันไก่ตาแตกเลยซึ่งผมคนหนึ่งอะที่งงแบบงงมากๆเห็นไหมคือเขาทอยอะไรมันก็จะได้แบบอีกแบบหนึ่งอะ เนี่ยมันเลยแบบงงจัดๆเลย นะครับผมโอเคก็น่าจะใกล้ถึงตาผมยังเนี่ยเดี๋ยวรอดูก่อน เดี๋ยวถ้าถึงแล้วก็น่าจะโอเคแล้วก็เมื่อเวลาทอยนะผมลูกเต๋าลูกที่3ถ้าเกิดสร้างแลนด์มาร์คโดรนจะไม่สามารถทำงานได้ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะผมว่าโดรนจะไม่สามารถทำงานได้ซึ่งถือว่าดีใช้ได้เลยนะผมบอกเลยว่าดีมากๆมันดีจริงๆ <laughs> มันดีแบบดีจะจัดเลยโอเคครับผมปักดาบก่อน คือผมแบบไม่ได้กลัวว่าจะต้องแบบเล่นอย่างนี้อย่างนี้นะ ช่างหัวนี่ครับผมบอระเคทอย เชี่ยไม่คือผมโคตรเกลียดเลยคือผมจะเกลียดมากนะครับผม เห็นไหมคือสร้างแลนด์มาร์คคือเราทอยอะไรอ่ะมันสุ่มเว้ยยอมรับว่าแม่งแบบมันสุ่มแบบสุ่มแบบ <laughs> มึงโคตรสุ่มอ่ะสุ่มแบบสุ่มจัดเลยเนี่ยผมทอย อย่างไปอย่าง เนี่ยมันสุ่ม ใครบอกไม่ได้สุ่มอ่ะ มันคิดผิดนะเอาจริงมันสุ่มครับผมโอเคแล้วก็จ่ายครับมา จบ turn ก็ แผนที่ก็น่าจะ ประมาณนี้แหละมันไม่ค่อยมีอะไรน่าพิเศษอะไรหรอกครับผม โอเคทอยครับผมสร้างแลนด์มาร์คเนี่ยมันแบบนี้เลย คืออารมณ์แบบนี้เลยเป๊ะๆ <laughs> โคตรแบบไม่ค่อยคือผมไม่ค่อยถูกชะตากับไอ้แผนที่เนี่ยแหละเอาตรงๆคือไม่ค่อยถูกเลย <laughs> มัน ไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบแผนที่ใหม่อ่ะมันไม่โอเคอ่ะ จากใจเลยนะครับผมโอเคสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็ผมจะโดดเลยแล้วกัน ดีนะที่เขาไม่ได้ใส่อีตัวเขาเรียกว่าเขาไม่ได้ใส่ตัวแบบ ตัวจ่ายแบบจ่ายมาบงมาเบิลเอ๊ะไม่ได้ใส่แบบพวก บังคับย้ายเกาะหลังอะถ้าเขาใส่อะผมอะน่าจะเล่นยากหน่อย เดี๋ยวดูก่อนครับจ่ายครับผมโอเคเดี๋ยวดูนะคือผมอะจะทอย12ใช่ปะแต่สังเกตลูกเต๋าก่อสร้าง เนี่ยมันจะทอยแบบคือมันสุ่มหมดเลยยอมรับว่าสุ่มแบบมันสุ่มแบบ สุ่มน่าเกลียด <laughs> ยอมรับว่าจะสุ่มมันจะสุ่มแบบตามแรนดอมที่เราได้อะ แล้วคุณต้องเล่นตามนั้นนะครับผมอ่ะ ภาพจะมองไม่เห็นเดี๋ยวให้อีกเกมหนึ่งแล้วกัน จะได้แบบเห็นชัดๆเลย มาเกมสุดท้ายนะผมเรามาเจอกับลิงนาเดีย เดี๋ยวเราจะให้เห็นภาพเลยนะผมว่าลูกเต๋าก่อสร้างมันไม่ได้อย่างที่คุณคิดหรอกแผนที่มันเล่นยากจริง มันไม่ได้แบบ control ง่ายๆนะแผนที่นี้เนี่ยยอมรับอะคือถ้าเกิดกรณีเนี้ยเดี๋ยวผมจะอธิบายในรูปแบบอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดเราไปเจอพวกแบบผีเสื้อสมุทรอ่ะผมยอมถ้าเกิดเราเจอพวกผีเสื้อสมุทรพวก skill เมเรียลต่างๆอ่ะ เราไม่มีสิทธิ์เล่นอย่างเราแผนที่ลูกเต๋าก่อสร้างอ่ะจะถือว่าเป็นดาบสองคมเลย อ่ะคือถามว่าทำไมถึงเป็นดาบสองคม มันจะเป็นอย่างนี้ครับผมก็คือมันบังคับสร้างแลนด์มาร์คและ skill ของ ผีเสื้อสมุทรอ่ะทุกคนก็รู้กันดีนะผมถ้าเกิดเราสร้างแลนด์มาร์คเกินกำหนดนะครับผม มันจะบังคับขังคุกทันที เนี่ยมันจะบังคับขังคุกทันทีซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครอยากโดนครับผม ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าได้นะ ส่วนตัวมันได้อยู่อะถ้าเกิดแบบเอามาเล่นถ้าเกิดผีเสื้อสมุทรมาเล่นด่านเนี้ยถือว่าได้เพราะว่ามันบังคับสร้างแลนด์มาร์คเยอะมากยอมรับบังคับเยอะจัดๆอะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะผมแต่ถ้าเกิดแบบป้องกันแบบกลัวโดนขังคุกก็ใส่พวกแบบจี้ป้องกันอ่ะอันนี้ถือว่าจะโอเคมากๆเลยว่าได้นะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้คือ เหมือนแบบเขาจะทอยไปเรื่อยๆนะผมเดี๋ยวผมรอบหน้าเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมเอาพี่ผีเสื้อสมุทรมาเล่นแล้วกันเนาะจะได้แบบเห็นภาพด้วยไง ว่ามันยังไงนะครับ <laughs> โอเคทอยผม แล้วก็ถามว่าถ้าเกิดเราเจอผีเสื้อสมุทรเรามีวิธีป้องกันไหมมันก็ มีแหละแต่แค่ว่า อัตราการป้องกันอ่ะมันจะมากหรือน้อยเนี่ยแหละ โอเคเงาหายเกาะล้าง ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมขอเป็น victory อ่ะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เก็บแจด้วยไง ผมขออนุญาตวิสาสะเก็บแจหน่อยแล้วกันนะผมแต่คงไม่น่าให้เก็บแล้วดูจากทรง แม่งเหยียบพื้นที่แต่ตัดนางฟ้าผมไม่ได้ใส่ ถือว่าโอเคแล้วถ้าเกิดเสริมลูกเต๋าแม่งได้หนึ่งคือกรี๊ดเลยนะ กรี๊ดเลยนะ โอเคยังพอได้ ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ แล้วเขาเล่นเป็นลิงเนาะ โอ้ ถือว่า จัดหนักอยู่ จัดหนักอยู่จัดหนักอยู่โอเคผมขอปาดาบจบ โอ้โหดาบไม่ออกอีกปะคอย โอเคจบไปที่เรียบร้อยผมก็ map มันก็มีประมาณนี้แหละมันอธิบายยากนะสำหรับแบบนี้คือถ้าเป็นพวก map Gravity บ้างเจ็ดตัวป่วนบ้างอันนี้มันยังพออธิบายได้แต่อันเนี้ยอธิบายยากมากมันสุ่มตามเลขที่เราได้อะถ้าสมมุติว่าเราจะปิดลายเพิ่มลูกเต๋ามันบังคับออกลายได้ถ้าเกิดเราจะปิดล้มลูกเต๋าบังคับออกล้มได้ ก็น่าจะอารมณ์เดียวกับ ตัวเกมมันบังคับให้เราไปทางไหนก็ต้องไปทางนั้นอะสมมุติว่าถ้าเกิดเราจะไปเล่นล้มแต่บังคับให้ไปวิกมันไม่ทำนะ อารมณ์เหมือนแบบมันอยู่ที่ส่วงมันอยู่ที่ดวงลูกเต๋าที่ลูกที่3มันจะออกมาด้วยเช่นกันนะครับโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับแผนที่ใหม่ใครชอบก็มาเมนได้นะใครไม่ชอบมาเมนได้เลย มันจะได้รู้ว่า แผนที่เนี้ยมันมีความพิเศษยังไงถ้าเกิดแบบใครรู้อะไรเยอะๆก็มาบอกผมได้นะแผนที่เนี้ยผมบอกเลยผมไม่รู้จริงๆมันยากแล้วมันเดาออกมันเดาแบบเดาเส้นทางหรือว่า มองไม่ออกเลยว่าได้นะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย